ผู้บ่าวแล้วก็ยิ้มได้เพิ่นนี่
จักเป็นจังใดเนาะถ้ามีมีฮักนี่อาจสิเศร้าบ่เนาะเอ้ย
แม่นหาผัวให้บ่เนาะ
เออว่ะ
<laughs> แม่นบ่เอ้ย
เออ
เอ้า
มา
เอ้า
เออผัวนี่สิหายโลดบาดนี้สิบ่ไปใจสิอยู่นำแต่ผัวได้เนาะ
เอ อ สร้างว่าเนาะอันนี้
เออผัวไปใจก็ไปนำแหล้วเนาะ
โอ้หาหูบ่
เอ้า
โอ้เป็นจังไดเฮาสิไปหาไผบัดนี้
ได้เฮ้ย หาไปได้บาดแม่น
เอ้า
โทษได้สุดเจ้า เอ้
เอ้ยเป็นจังได
ยหัวมึงแม่พี่น้อง
ถือใจขนาดเนาะ
บัดนี้ เฮาสิไปหาไผมาให้บัดนี้
เนาะ
โอ้คันได้ผัวอะไรสิเศร้าเนาะ
โอ
อืมเศร้าแท้ได้
เออ้
เอา
ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนบ่สมองสุบอนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้มาหาทางสาวว่างที่อาการคล้ายๆกับน้องเต้าเนาะก็คล้ายๆกันทุกอย่างเลยแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องเต้าก็อาการของเพิ่นนี่จักเป็นจังใดเนาะเพราะว่าก็กินยา ต่อเนื่องแต่ก็ คือเห็นน่ะนะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ได้มาหาสาวว่างเนาะสาวว่างก็อาการคล้ายๆน้องเต้าเนาะแต่ก็ ยังยังแต่ว่าบ่ได้ไปหาหมอฝั่งไทยเนาะพี่น้องแต่ว่าหมอ อยู่ลาวเนี่ยก็ไป แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าบ่มีเงินต่อหืดต่อยาเนาะ ก็มานำกันสามคนสาวตาสาวว่างเนาะพี่น้องสาวว่างใจ ก็ได้ซื้อยำมาฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อก่อนเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินยำ ก็สิขึ้นไปทางเรือนทางซานเพิ่นก็เด้อ สบายดีเอ้ย
อืม
มันมื้อนี้คือเขียนตางามแท้มื้อนี้
เพิ่นได้ยินเสียงแล้วเฮากะ
สบายดี
มาโทษ
อ้าวกราบไปอ้าวอ้าวเป็นพระแล้วเฮา
ได้
โดย
เออเนาะ
เอาบ่นี่
ถ้าเป็นตกใจเบิดเนาะ
เอา
อืม เอายกมือนะแม่
แบบแบบลง
มื้อนั้นจะไปกินยำเนาะ กินซิเบิ่งแซ่บบ่
เอาติด
สบายดีเด้อทางแม่
ไม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
กะเพิ่นว่ากะพระที่สาตา
เอาตกใจแล้วขอเบิ่ง เอาเอาเป็นพระบ่วะ
เออ
โทษเนาะคุณเจ้าว่าเนาะ
สบายดีน้องอุ แม่น
จะโทษแสงเนาะหันมาทางนี้บ่ล่ะ
แม่น
แหมงามเหมือนเด้
อืมงามทั้งเอื้อยทั้งน้องบัดนี้
สบายดีล่ะไผอันน้องสาวบ่
แม่น
น้องสาวหล่าบ่เด้อ
คนสละ
สาวคนนี้บ่ที่ว่าเปิดใจบ่บ่น่ะเห็นในคลิปของหมู่
อืม อ๋อเปิดใจบ่
เออ
อืม
พ่อแล้วบ่บัดนี้
ไป
เออ
อ๋อพอไว้แท้น่ะ
พอไว้แท้เนาะ
คนทางใดเนาะ
คนใกล้ๆนี่
เออ
เชิงว่าคนงามเนาะ
บ้านเฮานี่
ก็
เปิดปุ๊บ
บ่
ดีใจนำเด้อซั่น
อยู่ บอกว่าใกล้บ้านเฮานี่บ่ไหว
เออ
ฮะมีนมมาฝากอะล่ะ
อืมเออไว้นำกัน
เปิดใจปุ๊บก็มี
อืมแม่นำ
<laughs>
ปั๊บแล้วเนาะสมว่าคนงามอีหลีเด้นี่
กัน อืมจักปีน้องหลาน
สิบแปดสิบเก้า
อืมชื่อหยังก็
ชื่ออุ
อุ
สาวอุ
สาวอุสาวเอง
อุดมสมบูรณ์ไหมจ๊ะ
อืม
บ่
บ่ได้อัน
แม่นแล้วอุดมสมบูรณ์แล้วแบบ
บ่ได้ผู้บ่าวต่างประเทศชั้นเนาะได้ผู้บ่าวบ้านเดียวกัน
อืมบ่ได้นำเขาหรอกต่างประเทศ
โอ้ย
คนไทยบ่ล่ะ
คนลาว
โอ้ตกลงปลงใจแล้ว
ยัง <laughs> ลมกันซื่อ
รุ่นเดียวกันบ่
เออ
บ่ก็อายุหลายกว่าหน่อยหนึ่ง
อื
อื
ม
มพอไว้ขนาดเนาะเพราะว่าก็เห็นหลายคนเปิดใจ โดนขนาด
โดนเนาะจนเข้าเจ้าเมื่อยไทยบ่
แม่นจนเมื่อยท่ายเอง
อันนี้เปิดปั๊บ เปิดปุ๊บได้ปั๊บเลยบ่
เพิ่นก็
บ่ก็โดนเติบ
โดนเติบ
ชาวไร่ชาวนานี่แหละเนาะ
เจ้าได้บ่เปิดใจบ่
บ่
บ่
บ่อยากได้บ่เจ้าน่ะ
เออ
หลาย
เออเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่เด้ทาขอบตา
อื
เอออีกบุรุษก็สิได้มาเปิดใจเพิ่นนี่แหละ
ม
ไผแต่งตาให้น่ะเขียนตานี่
แต่งเองเพิ่นนะ
แต่งเอง
เออเอาตะกี้เฮามาคือเวทนอกอยู่ไสน่ะ
ก็อยู่ในเรือน
บ่แต่ไปอยู่ไร่อยู่นาคือบ่ค่อยเห็นเนาะ
แต่ตอนเราใส่สูทนี่
ถ้าไปมื้อแรกกันเด้เอาเห็นอยู่ว่าเพิ่นอยู่เทิงเถียงนั่นแม่นบ่
ก็ บ่ได้ก็
ไปจ้ะพูดน่ะ
บ่ค่อยได้ไปเอาหลาน ค่าเอาหลาน
อยากจะว่าแม่นบ่แต่เพิ่นอายบ่
คือมีอีกคนน่ะนะเรานอนมีแขอยู่นะ
แม่นบ่แม่นล่ะ
แม่นคนนี้บ่ที่นอนอยู่อู่เนาะ
บ่แม่น
โอ
อ๋อ้
เพิ่นบ่เปิดตัวบ่อ
อ๋อ
เออื
ม อืมเจ้าหันบ่เปิดใจเป็นหยังจังบ่เปิดใจนำเขา
เคยไปมื้อแรกก็เห็นอยู่
หือ
หึ
บ่
บ่
หยังนะ
บ่เพิ่น
เอ่อ
บ่แล้ววะ
ย่านได้ผัวบ่ เออบ่อยากได้บ่จ้ะ
เออ
เออ
บัดเห็นผู้บ่าวคือว่ายิ้มเป้ยใช่แท้
นั่นน่ะยังว่า
คิดว่าทหารมาบ่ได้โดยตาฉกตาหวานใช่อยู่โอ้
อ่านคำว่าเรื่องผู้บ่าวมา
ย
เออหั่นดีเนาะแล้วว่าบ่อยากได้เนาะอือ
ขนาด เขินนะยังเขินอยู่
บ่นางเป็นจังได๋สถานการณ์เอื้อยน่ะไข้บ่
เออ
ก็คือเก่าอะนะก็บ่ได้ไคปานใด
เออ
ก็ยังเป็นคือเก่า
อืม
อ๋อ บัดนี้ก็มีแต่ว่าไข้แต่ว่าบ่ไปแม่นบ่
ใครแต่บ่ได้ลามสู่เนาะ
แม่น
อืม
ไผตัวนี้แหละ
บัดนี้ยังเว้าอยู่บ่เว้า
ก็ยังเว้าคือเก่า
อืมเออ
แต่ว่าปากเพิ่นนี่ใครกลัวมามื้อนั้นนี่ปากเพิ่นติง
เอออย่าติงเด้อบัด
เนาะสว่าง
แม่น
มามื้อนั้นปากสั่นแฮงเลยมื้อน่ะ
อืม
เพิ่นลงอยู่บ่ตะลุมตะลาง
ลงลงอยู่
เออลงก็บ่ได้บ่ได้ลงน้ำเพิ่น
ลงทาย ก็ลงนำอยู่บางช่วง
อ
มันลงไปโดืนเพิ่นก็ลงไปนำ
ม
อืม
ผู้บ่าวอายุเท่าใดน่ะน้องล่ะจังว่าคือเออลงมาอีกก้อนของใจนะเนาะเพิ่น
วนมาอีกก่อนเนาะ
<laughs>
สิบแปด สิบเก้าแล้วคือว่าเห็นความฮักไว้หั้นนะ
อ่า
เออ
อ่า
แต่เท่าใดก็คือว่าอัน มักฮักกันเลยเพิ่นน่ะ
เอาไปอยู่
โอ้
อืม
ก็บ่
สมพอแล้วจ้ะ
ก็บ่หลายปานใดเนาะผู้บ่าวก็
เออ
ผู้สาวสิบแปด สิบเก้าผู้บ่าวยี่สิบปลายยี่สิบปลายก็
คนลาวเฮาเนาะ
ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบปลาย
อืม
แม่นบ่นาง
บ่ก็สี่เจ้าค่ะ
อ๋อ
เออได้เห็นกันในโทรศัพท์แล้วเนาะ
ถ้าอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากับสิบแปด สิบเก้าบางคนนี่ยี่สิบแปดปีผู้บ่าวห้าสิบ หกสิบก็ยังมีเด้
<laughs> เจะมักบ่สำนั้นจ้ะสมมุติว่าบ่มีชาวปลายนะ
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามีแล้ว
เออถ้าว่าบ่มีคนนี้คือสิรับได้หาหกสิบก็สิบ่ โอ
แม่น้
แม่นบ่เพิ่นมาหรือว่าแล่นหนีเด้อ
อ่า เห็นตัวจริงเนี่ยบ่
บ่ อย่าฟ้าว่ารับได้เด้อบ่เห็นตัว
เห็นแล้ว
อ๋อ
จริงอีหลีห้าหกสิบรับบ่ได้เด้
บ่
เห็นแล้วเพิ่นว่า
อันที่ว่าชาวปลายนี่เห็นแล้วตัวจริง
อ๋อ
แม่น
อืม
อืม
หาหกสิบนี่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่รับบ่ได้มีเด้อเด้
อืมเพิ่นปิดแล้วถูกใจเพิ่นปิดเลย
อ๋อปิดแล้วบ่
ติดแล้ว
อืมคือว่าหากเห็นทางสาวเปียงถ่ายปึ๊บแล้วก็ปิดปั๊บเลยบ่
อืม
ไวขนาดเนาะ
ก็เพิ่นมาถ่ายมัน
หลายเทื่อแล้วเพิ่นถ่าย
สองสามเทื่อ
อ๋อข้อยเลยเห็นค่ะก็เห็น
คือว่าผมบ่พอสองเดือนซ้ำเนาะ
เจ้าตกข่าวเฮาตกข่าวแล้วเฮาน่ะ
แม่นแม่น
ตกข่าวแล้ว น่าสาวอ่ะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
นั่นยกคิ้วก็เป็นดิ
หืม
จะเว้าเลย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับหยัง
กินกับหยังน้อมื้อนี้
คิดบ่ออกเลย
ได้ขนมกินแม่ขนมเอื้อย นางกินจังบ่เหงาอะ
กินไหม กินบ่
ไปบัญชีมันหยังเพิ่นบ่ได้เป็นบ่ เว้าบ่
เมื่อวานนี้นะมันฉินเนาะ
เออเมื่อวานนี้ได้แม่
แปด
ย่างขึ้นข้างในนี้
แม่นก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
เออมื้อนี้หันบ่ได้ย่างไปไหนมื้อนี้
ก็บ่ค่อยย่างดุ
เออเออ โอ้ เนาะ น้องออกแล้วบ่โรงเรียนน่ะ
ออกแล้ว
เออตะกี้ยังเรียนแม่นบ่ก็เลยบ่เปิดใจ
แม่น
อืม
อืม
วันนี้เจ้าก็สิหาคนประมาณว่าเออช่วยเหลือเฮาได้รับฐานะเฮาได้เนาะ
แม่น
เพิ่นรับได้บ่
ก็รับได้นะ
อืม
แต่ว่าร่วมกันนี่ทั้งแบบว่าทั้งเอื้อทั้งซ่านทั้งเอื้อยเราเป็นแบบนี้ก็เลยเว้านำเพิ่นอยู่บ่
ก็เว้าปกติ
แม่นต้องบอกเนาะเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นบ่รู้บ่รู้แล้วยังรับความจริงบ่ได้เด้เจ้าต้องบอกเด้
เพราะว่าคือสิบ่เกี่ยวดอกสลาย
อืมแต่บาง
แบบมีแม่เบิ่งเนาะสาวา
แม่น
เออ คือสิบ่เกี่ยวดอกความรักสองคนเพิ่นกับเอื้อยเพราะว่า แม่เราเด้แล้วก็เอื้อยผู้นี้เด้ก็สิพากันไปหาเงินหาทองสิประมาณนี้นะ
อืม
เนาะเอาบินมาปัวคือรับได้แม่นบ่
เพิ่นก็รับได้นะ
อืมดีแล้วเนาะ
มีได้เพิ่นสิมาขอบัดนี้
อือหือบ่ชมปานใด
เพิ่นบอกอยู่บ่
เอ้าคือว่าแนวนั้น
เอ้า
ก็ลมไปซื่อซื่อเนาะยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิจริงจังบ่นะ
เออ เออเออยังเว้าง่ายๆคุยกันเบิ่งก่อน แต่ว่าบ่บ่ได้คุยกับไผ
เออๆแบบว่าแบบว่า
คุยกับเพิ่นก่อน
คุยแต่กับเพิ่นผู้เดียวแต่ว่าสิเว้าว่าอ้าวเพิ่นก็ยังบ่แม่นเนาะ
อืม อื
แม่น
อื
ม
ม
เบิ่งกันไปก่อนซะเนาะเบิ่งดีๆ
เบิ่งข้างซ้ายแล้วก็เบิ่งข้างขวาบ่ ถ้าเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
<laughs> เออเบิ่งกันไปโดนๆ เย็นได้เนาะเฮือนเอื้อยเพิ่นก็เนาะ
ถ้าอากาศร้อนน่ะเย็นเนาะถ้ามื้อหนาวนี่อยู่บ่ได้เลย
แม่น อยู่บ่ได้
ลมเกิน
หนาวบ่เจ้าหนาวด้วยร้อนเดี๋ยวนี้ แต่ว่า
ยินว่าเพิ่นถามหนาวหรือร้อน
หนาวป๊า
หนาว อ้า
ดหนาว
มันมันมีลมมาดิ
เฮาดูฮ้อนเนาะเรา
แม่นๆ
อืม
อยู่ว่าน้ำ
อืมมีน้องสาวตาฮักตาเพลงเนาะ
อืม
คันว่าคอยว่าเพิ่นยังบ่ปิดนี่เพิ่นเห็นในช่องเฮาเดี๋ยวนี้คนอยากสนใจเนาะ
แม่น เพิ่นเป็นคนงามเพิ่นจึงปิดไว้เนาะ
<laughs> แม่น แม่น
ขนาดเปิดใจยังบ่โดนว่ามีคนคุยเดะ
ถ้าเฮาเปิดก็สิมีคนคุยเฮาอยู่บ่เนาะ
บ่เดะ
<laughs> เปิดเบิ่งกว่า ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งบ่เนาะ
เรียนว่านั่งเซเวอยู่เด้อเจ้า
<laughs> เขายันว่า เอามันยังได้คลิปยังได้ผีบ้าเด้อบัดนี้
ข้อยย้าน ข้อยย้านเขาบอกว่าไปเข้าวัดซะยายเอ้ยนะ
<laughs> โอ้ยเนาะเว้าหยอกเว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นแสกเป็นสาว
เออ เอ อเป็น อัน เป็น เอฟซี ทางใดน่ะทางทางสะเปียงบ่
บ่ได้เป็น เอฟ ซี นำไผ
อืม
แบบว่าแจกเฟซให้เพิ่นติดต่อมาเอง
บ่ก็ว่าเพิ่นแบบไปเฮ็ดเวียกซี้นะก็เห็นกัน
เห็นกันอยู่บ่เฮ็ดเวียก
แม่น
อืมทางน้องเฮ็ดเวียกหยังอะน่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะแต่ก็แต่ว่าไปอยู่นาซี้นะเพิ่นก็เลยแบบไปเฮ็ดเวียกกายกันซี้ก็เลยเห็น
ว้าคือผมผักแบบบังเอิญขนาดเนาะ
อืมเจ้าหันไปนะ
จะเกิดแล้ว
แม่นรถพัก
เอ้า เราไปเฮ็ดเวียกหยังเราน่ะ
ก็ดุดนาเลย
โอ้ดูดน้ำผู้ว่าดูดอันนี้โอ
อ๋อผู้บ่าวอันนั้นเนาะผู้บ่าวรถดุด
้
โอ้ฉันบ่
เอารถเอารถไปแล้วหน้าเป็นน้องหลัง
<laughs> น่าจะแห่งป่าหลายเนาะ
แม่นเออ
เออ
อีกอย่างกับลาวต่อลาวเว้ากันก็ง่ายก็แม่นอยู่ดอกไทยก็อยู่ไสก็ได้นะเนาะ
อ่า
แม่นแม่น
เพิ่นนอนอยู่บ้านนี้บ่หรือว่าเขตทางอื่นบ่
ทางอื่น
เขตทางอื่นเนี่ยเพิ่นมาหาแปลงนาบ้านเฮาเนาะ
แม่น
แต่ว่าลูกน้องกันพ่อใหญ่รักสามปะจ๊ะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ่านเอ
อื ม
อ มาเคยมาดูดนายข่อยเด้มันจะมีวัยรุ่นแล้วรถขับรถ
โอ้
บ่ได้ไปให้กำลังใจเพิ่นบ่มื้อนี้
โอ้
บ่
เพลงปรับหน้าชุดยอดได้สาลาย
ว้ายว่าซื้อน้ำซื้อในกินไป
หน้าข่อยเป็นขันบันไดเฮ็ดได้เสือ
โอ้เก่งเนาะ
เก่ง
นี่บ่ครูว่าเพิ่นนี่บ่
กะกะบ่แน่แต่ว่าเป็นวัยรุ่นนะข่อยก็จื้อบ่ได้แล้วเนาะแต่ว่าเห็นหน้าอาจจะจื้อ
อืม
ปรับหน้านี่สุดยอดเลยลูกน้องเพิ่นนี่
อืม
อืม
<laughs> สิเอาส่ำใดระดับแบบใด
เจ็บไปนะสิเป็นบัดนี้
<laughs> อืม สาวสีว่างข่อยว่าบ่เปิดโอ้ยเปิดแล้วข่อยจะได้
เปิดแม่เห็นว่าน้องเจ้าเปิดอ่ะ
อืม
ได้ปึ๊บรถเจ้าเปิดดีแฮงไวข่อยวะ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋มาเอานมลูกล่ะ
ฮะ ยังนะ
อะ
เอาลูก
เอานมไว้
นี่เป็นเพลงกันลาน
<laughs> มาพี่
มาแม่ลูก
มาเอานมเด้อ
นี่นี่นมก็มีไว้ลูกอ่ะ
บ่เอาบ่นม บ่เอาบ่
ทูทูยาก่อน มาลูก มาครับ
อืม
อืม มีแต่เจ้ากับเอื้อยนี่บ่อยู่เฮือนนำแม่นะ
แม่นแล้วก็เอื้อยอีกผู้หนึ่ง
แต่เป็นอะไรคือบ่เมื่ออยู่เฮือน เจ้าของจ้ะเขาอยู่เฮือนเอื้อย
ก็บางเทื่อก็แบบบ่มีผู้อยู่นำซี้ก็เลยมามาอยู่พี้เลย
เออเอื้อยอยู่เฮือนตลอดอื
แม่น
ม
แต่บางเทื่อก็ไปเวียกซี้นะบ่มีผู้อยู่
เออคันเจ้าไปเวียกกับแม่กับฝากเอื้อยไว้ อื
แม่น
ม
คือมาเฮ็ดเอื้อยหลายๆคนเบิ่งเพิ่นเนาะ
หลายคนเบิ่งเพอเอื้อยนี่บ่ได้หนีจากเฮือนเด้
ช่วยกัน
คันเพิ่นไปสอนนักเรียนก็ใกล้ๆเนาะ
แม่น
อืม
เรียนบ้านนี้บ่เพิ่นสอน
แม่น
โอ้
เรียนบัดน้อย
แม่นแล้วนะ
แม่น
อืม เรียนกลับบ้านเลย คือว่าสบาย จักหน่อยก็เกิดลูกอีกแล้ว
แต่คนลูกเพิ่นน่ะ
สามสี่คนสี่คนสิออก
สี่ในท้อง
อืม
ผู้ชายบ่ได้ซะ
อืม
ผัวเพิ่นก็เป็นทหารเนาะเพิ่นเมียก็เป็นครู
แม่นจ้าเอ๋โอ้ตาลูกทหารได้นี่
<laughs>
บ่ได้ยินเสียงเว้าเลยมื้อนี้ เว้าในกว้าง
บ่แน่
เนาะ
อย่ายิงนะเฮ้ยแม่ได้
คือว่ามาหาเรื่อยอยู่เนาะแต่ละคนนี่บ่จื้อบ่นี่
อืมแม่นแล้วจะว่าไผนี่ฮะ
จื่ออยู่อะ
จื่อบ่ จื่อบ่
คือดอก
บ่จื่อ
จื่อไผซั่นน่ะ
เฮา
อ้าวบ่ค่อยเอิ้นชื่อเนาะ
จื่ออยู่บ่
มีแต่รอยยิ้ม
เออ
เป็นอย่างเนาะเห็นเฮายิ้มเพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะเห็นกลัวเพิ่น
อืม เพิ่นคือสิจื่ออยู่แล้ว
จื่อแต่บ่รู้ชื่อซั่นก็เนาะ
อืมกำลังเรียนแต่งหน้าแต่งตา
ใครกลัวเมื่อก่อนเนาะอ่า มาอีกมื้อหน้านี่ทาแก้มเริ่ม
เริ่มแบบว่า อยากรู้สวยรู้งามแล้วเนาะ
มื้อนี้หากะทาตา
แม่น
อืม
อ้าแม่นแล้วว่ะ
ทาแก้มทาปากพร้อมมามื้อหน้า
แม่น อืม
อ่า
แต่งบ่แต่งให้เบิ่งแล้วก็อยากเห็นเด้
เออแต่งให้เบิ่งดูค่ะ
แต่งไปเอามาแต่งไป
เพื่อนสูงช่ำเนาะผู้ว่าคอยบ้ากะหน้าขาวจนพูนนึกก็คักแล้วอ่ะ
เออ
<laughs> จักเว้าหยอกพี่น้อง
ว่าจะเล่าเพลินนี่สบายก็ได้
<laughs>
อืม
เอาอะเพื่อนเพิ่นสูงเนาะนั่งเออ
คอยมาแต่ไกลนะป๊าดผู้สาวเฮือนนี่คืองามแท้ว่าซั่น
เจ้าเฮียนฮอดใช้สนางเจ้า
มสอง
อืมบ่จบซ้ำ
แม่น
บอกก่อนเนาะ
ตอนนี้สิมาเรียนความรัก
อ่าเฮ็ดสิเฮ็ดอุ้มล้มบัดนี้
อืม
อุ้มดมบ่วะเจ้าอุ้มดม
อืม อืม
สิจบอุ้มดมเรียนความรักแล้วสิจบอุ้มดมเรียนอุ้มดม
อืม ก็อย่าดอกคะแนนฮักแพงกันเนาะ
แม่น
ดีกว่าเฮาสิบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ เจ้าก็ได้ดำนาแหละปีนี้ค่ะอืมนกกา
จากเบิด
อยากเบิดเพิ่นสิเพิ่นนี่สิไปกลัวน้องเต้าอยู่
อืม
สิไทยบ่บ่จักบ่ คือว่าแนวใด
ก็ดีแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่
แต่ว่าน้องเต้าบัด เว้าเป็นเบิด
จักเบิดแต่เสีย
อืม
น้องเต้ามันจะไป
อย่างเดียวมักไป
มักไป
แต่ทางเอื้อยเพิ่นนี่ยังเว้าบ่ค่อยได้แต่ว่าบ่บ่ค่อยใส่เนาะ
บ่ไปใส่ตัวนี้เนาะดีกว่าเนาะ
ดีคนละแบบเนาะ
อืมคนละแบบ
น้องเต้าบัดบางเทื่อเพิ่นเว้านี่ เอฟ ซี นี่คิดว่าเพิ่นเป็นคนปกติบ่แม่นคนป่วย
แม่น
เพิ่นแกล้งเอาว่าซั่น
เนาะ
เออบางคนก็ว่าแกล้งเอา
เจ้าว่าได้ไดจ้ะจ้าพุทธา
อ่าคือคือแต่ว่ามันเราบ่ได้แกล้งอะนะ
บ่แกล้งเนาะ
มันบ่แกล้งแต่ว่ามันก็คือของน้องๆบัดเว้าฮู้เรื่องเบิด
อืมแม่นแม่น
บัดอยากแล่นบัดไปโลด หั้นนะมันเป็นแนวนี้
เพิ่นเป็นแบบท่านนั้นเพิ่นบ่ได้แกล้งตามข่อยเบิ่ง่
บ บ่แกล้งเพราะว่าเฮาก็เห็นมาหลายแล้วเนาะเพราะว่าบ้าน
เห็นมาหลายปี
แม่น
เดียวกันพี่น้องเอ้ย
แล้วเนาะแต่เพิ่นยังน้อยๆอีก
แม่นถ้าเพิ่นอยู่บ้านอื่นเฮาก็คือสิบ่เชื่อคือกันเนาะแต่ว่า
นี่
เพิ่นอยู่บ้านเดียวกันโดด
โอ้ ใครสิอยากให้แม่ผูกแทน
เห็นตั้ง
เออไปเสียเออ
เนาะแต่อยู่มื้อนึงก็ยังอันที่ตายแล้ว
เห็น
โอ้ย
นะ
ตั้งแต่ยังเบี้ยเนาะเป็นต้น
เราก็ยัง แม่น แต่เราก็ยังจมอยู่เมื่อยนะเราเนาะ
อ่า
ข้างนั้น
เมื่อยนางบ่เอื้อย
เมื่อยบ่
อืม อ
เอื
ม
อเพิ่นนอนแล้วบ่มื้อ
ยังบ่ได้นอน
นั่น
ปกตินอนเว้นบ่ อืม นอนอ่าอ่ะเมื่อยแก้นมกินหาเมื่อยอะ มักอยู่บ่นมน่ะ
กินได้ไหม
เปลี่ยนท่าท่านั่งก็ได้เด้อถ้าว่าเมื่อย
อ่า
บ่เมื่อยดอกก็เบิ่งคนแบบนี้บ่เมื่อย
เพราะว่าเพิ่นนั่งพับเพียบเด้ เมื่อยเด้
อืม
แต่เฮายังนั่งสมาธิ
คือว่าอ้วนขึ้นเนาะแม่เนาะอ้วนขึ้นอยู่นี่
แต่ก่อนไปหน้าตอนนั้นเพิ่นใส่โซ่เนาะ
ดำๆแม่น
เพิ่นก็เลยจอย พอมาอยู่เฮือนไหนขาวงามขึ้น
อือ
อืม
น้ำไหลไฟสว่างเนาะ
อืม
อาบน้ำอาบท่าก็สบาย
น้องก็ เว้าเก่งอยู่แล้วก็แต่เฮาก็เว้านำถือ จักเขาว่าแล้วกัน
แม่น
เนาะนาง เว้าดูแลเอ้ยเป็นอะไรก็เว้าอีบอก เอฟ ซี เบิ่งเป็นจังได
ก็คือเก่าก็ไปไปมามาก็ลุกกลางคืนแหน่ก็
ลูกพ่อกลางคืน
สะดุ้งตื่นนำเพิ่นนั่นแหละ
เออนอนนอนนำ
ลุก
เวลาเพิ่นลุกนี่เปิดประตูเองเด้เนาะ
กันบ่
แม่นก็เปิดประตูก็ตื่นเสียงเปิดประตูเสียงย่างซี้นะ
ว้า
อื
เออ
ม
แต่ว่าเรือนนี่
จักเทื่อเพิ่นลุกคืนหนึ่งน่ะ
ก็สองสามเทื่อลุกมาเข้า
โดยโดย
ห้องน้ำอะต้องลงตารางเนาะเพิ่นลุกมาเข้าห้องน้ำบ่
แม่น บ่จักนำเพิ่น
อืม
อืมฮอดแต่ในนี่ก็จะย่างไปย่างมา
ประตูบันไดลงนี่ต้องใส่กุญแจใส่โซ่แม่นบ่
แม่น
อืม
อ๋อใครอยู่ซั้นเนาะ
โอ้ยคันน้องมะนาวนี่บ่ได้อยู่ได้
แม่น
กระโดดบ่ได้
แม่นได้แบบนี้เนาะ
อันนี้เพิ่นบ่กล้านะ
ถ้าเป็นน้องเต้านี่กระโดดได้แบบนี้
แม่น
แต่กระโดดแล้วพี่น้องไปซ้ำนี่นะ
แต่เอื้อยเพิ่นนี่บ่โดดเนาะยังแข้งหัก
บ่ได้ ย่าน
เป็นผู้
ย่านเจ็บบ่
เป็นผู้สาวแข้งหักกับผู้บ่าวบ่เอาแล้วบัดนี้เนาะ
ย่านเนาะ อืม
ก็พยายามเนาะเอื้อยเนาะคันว่าน้อง
ไป
หาใจไป
ประกาศหาฉัน
พยายามแล้วคันน้องเพิ่นสิเอื้อยเพิ่นสิเศร้าอีหลี
เอาฉันจะก็เปิดใจนะแม่สิเปิดให้ชุดนี่
อืม
สาวว่างเปิดใจหลายคนมีคนเปิดบ่เออเพิ่นเปิดใจไว้
เอ้า
เอ
โอ้ยเนาะ
๊กะบากะบ่เนาะเว้าเรื่องผู้บ่าวเรื่องคันเปิดบ่เปิดแต่แรกนี่คันว่าเจ้าอยากได้เปิดเปิดบาดนี้
โอ้ โอ้อยากได้แฮงขนาดเนาะ
เอ อเปิดคู่กันเนาะไผสิได้ก่อนเนาะอืมอืม
อยากได้ เอื้อยอยากได้แฮงบ่ห่าน
เออประกาศประกาศฉันมาเด้อผู้ใดยังโสด
แฮงเนาะ
<laughs> สว่างยังโสด
สาวว่างเปิดใจแล้วบ่
สว่างเปิดใจแล้ว
ถึกใจเพิ่นขนาดลง
เอ
อายุเท่าไหร่อายุสามสิบ
อสามสิบเท่าไหร่ดอกแม่สามสิบเอ็ดบ่แม่
สามสอง
บ่
สามสองเนาะ
แม่นบ่
คือเพิ่นว่าสามสี่ไม่ใช่ผ่าแล้วบ่
เออสามสี่บ่มื้อมื้อไปนาน่ะ
อืมสามหาแล้ว
ช่วยก็ลืมแหละ
เออน่าสิสามสี่แหละ
แม่นบ่ล่ะ
เนาะเอื้อย
จักสามสี่สามห้า
อ๋อประมาณนี้แหละเนาะ
เออ
อืมฉันบ่ฉัน
เอ้าเฮาคือว่าว่าน้องเฮาซั่นบ่น่ะเฮ้ย
เออ
ตอนเฮาไปหน้าคือว่าว่าน้องเฮาเอ้ยเจ้าจังซั่น
ลืมเลย
เท่าไดแม่อายุเพิ่นน่ะ
โอ้สามสิบห้า
โอ้เอื้อยแล้วซะ
พอดีงามสามสิบห้าเลขงาม
เอ อ อืมเด็กแว่
สามสิบ สามสิบห้าหาแฟนเนาะโอ
เออ
้
สามสิบห้ายังแจ๋ว
เอาเอาเอาคนสูงหรือคนเตี้ยโอ้ยเชื่อเอาบอกมาสิหาให้นี่
เออ อ่า โอ้ยเนาะ
สูง
ถ้าว่าเรื่องผู้ว่านี่เพิ่นสิอารมณ์ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เออแม่นอยู่ใด
แม่นแสดงว่าถ้าเฮาถ้าเพิ่นมีผู้บ่าวหรือว่ามีครอบครัวอาจสิเศร้าเนาะ
เนาะ
โรคแบบนี้เด้ก็เป็นโรคที่มหัศจรรย์เด้สมมุติว่ามีนี่เศร้าอีหลี
อืม
เจ้าว่าสิเศร้าบ่นางคันเอื้อยมีผัวน่ะ
บ่จักคือกันแหละ
เห็นว่าจะมาสังเกตชุมเจ้าเคยเว้าแซวเราอยู่ว่าว่าเรื่องผู้บ่าวเนี่ย
ก็เว้าอยู่ก็ปกติก็บ่ยิ้มบ่หัว
ยิ้มบ่ มีแต่เฮาแซวนี่เพิ่นหัวจ้ะ
บัดยิ้มบัดหัว
โอ
เนาะ
้
เออ สองพี่น้องเปิดใจไผสิได้ก่อนว่าโอ้ยเขาเข้ามาเบิ่ง
อ่า
พี่น้องเข้ามาเบิ่ง
มีบ่โทรศัพท์นะให้ผู้บ่าวโทรมาหาจ้ะ
อืม บ่มี
บ่มี
มีโทรศัพท์
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ยากแล้วเนาะเฮ็ดจังไดบัดอยากได้บ่
อ๋อ
ได้เลย
อ่าจะไปหาไปถามเราจนแล้วเราสิเขียวให้แม่แล้วขายงัวใช่ไหม
งานเข้าอีกแล้วแม่เราบอก
เออ
เออบ่เนาะตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะก็จะได้โทรศัพท์หลายๆช่องมาถ่ายเด้ เห็นเออแล้วเปิดใจว่าเจ้ากัง
อืม อืม
เอ้าเห็นว่าเห็นว่า
ลางเทื่อเพิ่นได้โทรศัพท์โอ้ลมนำผู้บ่าวลางเทื่อโรคเพิ่นดีเพิ่นเซาขึ้น
มีผู้ใหญ่เนาะ
เออโลกดีโลกเศร้าหั่นนะ
เนาะ แต่ว่าโรคอันนี้บ่ปัวด้วยยาแต่ว่าปัวด้วยความรัก
ความหักแล้วก็ความหวานความ
น่ะเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
อ่อนโยนบ่เนาะ
แม่นบ่เอื้อย ถ้าผู้บ่าวมาเว้าดีนำนี่สิเซา
เออแล้วว่ะ
โดยสิได้โดย
แม่นบ่
อ่า
รู้
โอ้
งาน อ๋อเขียวสีแห้งเลย
<laughs>
เอ
เออ
เราเว้าหยอกเพิ่นก็อยากหัวเนาะ
อเนาะ อืม คันบ่เว้าเรื่องหักก็นั่งอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยเนาะ มาเทื่อหน้าสิพาผู้บ่าวไสน้อมานำนี่เนาะ
เอาไปละเอาผัวเฮามานำ สิว่าว่าอ้ายไม่ถือใจ
จักเบิดเนาะ
โอ้ สุดยอดแล้ววันนี้
เออเนาะ
อ่าหลานน้อยจึงตกใจได้ออกมาเลย
น่ะ มันน่ะแม่นี่คุณไงคนรอนะ ขาวนะ
โอ้มื้อหน้าข้อยสิชวนบ่าวคำไผมามื้อหน้านี่
เออเออว่ากับไผเนาะ
บ่าว บ่าวคำไผบ่าวบอยเนาะมื้อหน้าเนาะ
เอาเอาผู้บ่าวเมียเผลอวะ เอาผู้บ่าวเมียเผลอวะ เอาบ่หรือว่า
เอาหรือเปล่า
เพิ่นบ่
บ่
สงสัยบ่ฮู้ตัวนี้
ใจบ่ฮู้แล้วผู้บ่าวเมียเผลอ
เมียเผลอคืออิหยัง
ห่วยแล้วก็ยันถือคนเมียเพิ่นเนาะแล้วก็บ่เออแล้วก็บ่ปากแล้วว่า
เพิ่นบ่ฮู้เนาะ เราบ่ไหวเนาะ
มื้อหน้าแหล้วสิชวนบ่าวคำ
ข่อยคือกันแล้ว
เออ
ไผบ่าวบอยมาหาเด้อ
อืม
ห่าน
อ่า
อ่าฮู้ได้
คิวหยึกโลด
อ่า
<laughs>
บัด
เอ๊ะเนาะ
บัดเราถามอย่างอื่นบ่จักเนาะบัดเราถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอบได้เบิดเนาะ
ว่าเรื่องความฮักกันนะแบบเออได้มือ
อ่า
เอาสาวบุญตาลองถามอีกจักคำถามดู
อืม สิถามหยังล่ะ
เออ
สิว่าจังใดเนาะเพิ่นเนาะเฮาก็ได้เว้าไปแล้วก็หัวแล้วก็ได้เว้าได้ได้ก็หัวนะแบบทาง
แม่น
แม่น
เรื่องความฮักเนาะครับเนาะ
ก็พี่น้องอย่าถือสาอันทางสว่างกับสาวบุญตาสาวหลายเด้อเนาะเว้าหยอกเพิ่นเนาะ
โดยโดย เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ก็เห็นทางเอื้อยเพิ่นบ่ปากบ่เว้าเนาะก็เลยแซวเอื้อยเพิ่น
แม่น แซวเพิ่นนี่เนาะ
ให้เพิ่นมีรอยยิ้มเนาะ
แม่นแต่ก็ได้ผลเนาะ เพราะว่าเราก็หาเห็นเอื้อยเพิ่นอารมณ์ดีพอเราเว้าเรื่องนี้
ถ้าเฮามีผู้บ่าวมานำนี่จังจังสิฮู้ได้
อื
ว่าเพิ่นมักแท้บ่เนาะ
ม
อืม ทางนอกเพิ่นก็ยังว่าอืมก็ลองเบิ่งเนาะ
<laughs>
อ่าแน่นอนแหละเนาะเฮาก็ได้โอ้ลมน้ำเพิ่นก็หลายเติบแล้วเนาะ
แม่น
มาเยี่ยมมายามมาการนั่นแหละให้เจ้าสาวไว
เอ้าสิโกขึ้นเพื่อนเนาะ
แม่น
ๆโอ้ย
ให้เซาไวๆเด้
คันแรกมาหาข่อยก็โตเฮือนแล้วนะหัง
อืมประหยัดบ่
ย่านแล้วมึงได้กี่กี่กุ
คันเซาไวอะเอื้อย
มะนาวคือขึ้นเฮือน
คันเซาไวอะได้แท้ผัว
ตาม
บอกเลขได้น่ะ
ผัวเด้อ
เรียกหยังสิโทรเดี๋ยวบอกเลย
อุ้ยในเฮือนข่อยแฮ่งมีหลาย
มีบ่เฮือนจังเออสร้างว่าเนาะ แต่เลขเลขเลขกันนั่นถูกไหม
โกขี้เกียจ เด้อ
อืม
คันว่าอยากได้ผัวมันให้ดีเซาไวๆ
อืม
เดี๋ยวสิพาไปหาผัว
ไปหาเอาเขาบ่มาหาเฮาเด้แม่นบอก
เออ
มันจะลง
เลยหันกะ
ไปบ่ล่ะ เออเออโอเค
ทางน้องก็สิช่วยประกาศติดป้าย
<laughs>
<laughs> เอาบ่
โอ้ยช่วยกันได้ชาวลาย
อ่า
ช่วยกันเนาะ
สะพานบุญสะพานหักบ่
สะพานหักให้บ่
อ่าเราสิเป็นสะพานรักให้เนาะเพื่อแบบว่าให้เอื้อยเพิ่นดีเซาจากพยาธินี้เนาะ
เออ
เออคันแม่นดีดีป้าบ่ให้ฮอดแต่งพุ่นแหละเนาะทางแม่เจ้าว่าบ่
เงย ข้อยสิให้ทั้งเสา
เออบ่ให้แต่งเลยนะแม่นี่
สิให้ทั้งสว่างได้ไปแต่งเอาคันว่าดีเซาดีนะ
บ่เอ้าเสียเปรียบเลย
บ่
บ่แล้วพอแต่ว่าดีว่าเซา
สิให้ที่หน้าสิยกให้ที่พี่
เจ้าสิไปแต่งบ่ เจ้าสิแต่ง
หา
เนาะ
เอาเพิ่นโอ้
จะมีอยู่บ่เงินน่ะสิไปแต่งกับเพิ่นน่ะบ่มีเงินได้
มีบ่เงินสิแต่งผัวน่ะ แหน่แม่บ่มีเงินบาด
บ่มีเงินไปแต่งกับเพิ่นได้
สิเอาค่าหยังมาแต่งเอาผู้บ่าวบัดนี้
บ่มีแนวขายได้
เอ้าเรา
ปลูกผักเด้อปลูกผักขายเด้อ
คันคันว่าเออคันเพิ่นบ่บ่ให้แต่งค่ะอยู่เนาะแม่เนาะเออเว้าหยอกเว้านัวบ่ม่วนอย่า
เออ
<laughs>
ถือสาเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอผิดพลาดประการใดก็ได้
แม่นผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย
โดยขอโทษขออภัย
เอฟ ซี ทุกคน
โดยอ่ะลงมาก็เนาะ
แม่น
พอสมควรเนาะ
ฮู้ พอสมควรแล้วก็ฮู้เรื่องราวแบบอาการเพิ่นนี่นี่นะ
แม่นรู้แล้วว่าเพิ่นขาดหยังเนาะ
ขาดความรัก
ขาดความรักนะพี่น้องเนาะ
โอกาสก็มากบ่
เอ อ
เออเอออ่ะ
เพิ่นก็สิเห็นว่าโอ้ขนาดทางน้องเพิ่นเกิดรุ่นราวคราวน้องรุ่นหลังก็ยังแบบมีมีแฟนเนาะ
อืมง่วงแล้วนี่
หนาวเลย
หาวนอนแล้ว
บาดเพิ่นเป็นเอื้อยบาดอายุสามสิบห้าบัดยังบ่มีแฟนก็สิประมาณนั้นแหละก็คิดแหละคิดน้อยอกน้อยใจหรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย อืม น้องเปิดใจที่เดียวข้าวเดียวเพิ่นว่าพ่อล่ะ
เออ
อ่า
พ่อรักแท้ไวขนาดเนาะเพิ่นนี่
เรื่องกูว่า
โดยลงไปก่อน
แม่น
แต่ก็ยังมีหวังเนาะ
เออ
อืมไปสลายชาววาง
บ่ไปจอบเบิ่งจะว่าเขานั่งกันว่าคุยสาวอยู่จักไปจอบเบิ่งเด้อเขาเฮ็ดเวียกอยู่น่ะเออ
เมื่อ ว่าแต่ว่าจะไปดูหน้าได้บ่
จะว่านั่งอยู่ห่มมันว่าข้อไปจัก
แม่น <laughs>
ยาเขาดอก
อ่าขอตัวกลับก่อนเด้อจั่งใดก็เนาะเอื้อยเนาะ
แต่แต่เนาะ
โอเคเว้ยพี่น้องสว่างก็สิขอ
เออเออเอออ่ะสบาย
แม
จบคลิปเพียงเท่านี้
ดีเด้
่น
เด้อเนาะ
อ
สิได้ขอจบคลิปเพียงสบาย
สบายด
สบายดี
ี
ดีเอื้อยวาง
สบายดีน้องน่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิป
สบายดีเด้อน้องอุ
โดยสบายดี
นี้ก็สบายด
โดีย